แผ่นเกมเก่าของคุณจะเปลี่ยนเป็นเกมใหม่ๆที่คุณไม่เคยเล่น แลกเปลี่ยนเกมได้ที่ vaaluu dot com
สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Game ในเกม Gang Beasts นะวันนี้มาคนเดียวลุยเดี่ยวมานะเราจะมาลองเล่นคนเดียวนี่ครับเฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้อ่าต้องตัวนี้ครับตัวนี้ตัวของผมนะครับก็จะบอกว่าผมทำการเล่นออนไลน์นะครับเพื่อไปเจอกับพวกฝรั่งนะจะรอดหรือเปล่ามาดูกันมาครับด่านแรกครับผมด่านบิลบอร์ดอ่าเฮ้ยโอ้โหมากันอึดมากันอึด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 โอ้รู้สึกมันจะ delay นะฮะ เอาเอามีคนร่วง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  มีคนร่วงอ้าอ้า ดูนี่ก่อไว้ อ๋อ รู้สึกว่าผมผมจะ delay มากครับรู้สึกเน็ตมีปัญหาอู้สองคนอู้อู้อู้อากันใหญ่กันใหญ่เตะโอ้ไม่เตะลงด้วย ยังโหด เหลือคนหนึ่งครับ อ่าเจอสองคนฮะอีกคนหนึ่งอยู่ข้างในอีกคนหนึ่งอยู่ข้างนอกยังไง เอาไงครับ อุ้ย อ่านี่ก็จะปีนขึ้นไปข้างบนฮะเพื่อทำการเข้าไปข้างใน อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่โอ้แสดงว่าคนนี้เซียนนะฮะ คนนี้เซียนในระดับหนึ่งแต่ล่วงล่วงไหมล่วงไหมล่วงไหมไม่ล่วงครับ เฮ้ยโอ้โหมันเซียนนะคนเนี้ย เออตัวสีฟ้านี่เซียนในระดับหนึ่งเลย เอ้าเซียนมากครับตกไปตาย ด่านบอลลูน เออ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  อืมเออเอ้ยเอ้ยหมวกหมวกหมวกเอ้ยหมวกอืมอืม เอ้ย เอ้ย ไอ้นี่มันเกาะอยู่คนเดียวข้างล่างเออสวยนี่ไปฝั่งนู้นนะครับไปเกาะฝั่งนู้นฮะดูครับใครจะจะรอด เออยังไงเหลืออยู่สองคน เราเหลือกันอยู่สองคนสองคนแถวนั้น ไอตัวผมสีม่วงนี่พยายามหาทางเกาะแอบตลอดเวลาเลยนะฮะ นะฮะดูดูดู ขึ้นมาแล้วดีใจทำท่าดีใจลงมากระโดดทีบ โดดทีบอ้าวล่วงโอ้โหหมัดเดียวหลับเลย โอ้โหโหดจริงเรื่องปิ้งย่าง ด่านรถครับผมด่านนี้ใครเกาะเหนียวแน่นหนึบคนนั้นชนะไป เฮ้ยเฮ้ยอย่ายุ่ง อึบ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  อ้า อ้า อ้าเกาะเกาะรถไว้เกาะหัวรถไว้เกาะหัวรถไว้อ้า no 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 เออไปทีละคนเออหลับ เฮ้ยเหลือกี่คนเหลือกี่คน เหลือกี่คนเฮ้ยไอ้นี่มันแอบอยู่ในรถ ไอ้นี่มันแอบอยู่ในรถไม่เราเกาะกรอบรถไว้อืด อืดอืด อืดอ่า อ่าเออ เออ อ่า ไม่มันแอบอยู่ในรถ อีกตัวหนึ่งเกาะประตูรถไว้อีกตัวผมม่วง แต่อีกตัวหนึ่งสบายเลยครับอีกตัวหนึ่งมันอยู่ในรถ ไม่ต้องจำเป็นต้องเกาะ เอายังไงครับต่างคนต่างเกาะแล้วจังหวะนี้ เอาเอาตัวสุดโอ้โหหัวม่วงมีการหลุดฮะหลุดมือ มีการเหนื่อยหลุดมือ ยังไงครับ โอ้มีการเกาะตีลังกาโชว์เอาล่วงครับโอ้ยล่วงไหมไม่ล่วง รถเข้ามาต่อต่อติดกันแล้ว อ่าเกาะฮะเกาะไว้ เอ้ยตัวสีม่วงนี่ยังเกาะอยู่ฮะ โอ้โอ้ โอ้ชนะเฉยโอ้โห ใครสองหน้าก่อนคนนั้นชนะหรอเนี่ย ด่านโชเวอร์ โอเคได้เวลาหนีครับ แอบไว้แอบไว้แอบไว้ แอบไว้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  เออเออหมดแรงโอ้ยหมดแรงเออ เออหมดแรงเออ เออ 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 yeah โอ้เยี่ยม อยู่ไหนกันวะ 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 ไอ้เออเยี่ยมว้าวเยี่ย โอ้เยี่ย เออสุดยอด เออ ลงไปเซ่ เออ ชนะเฉย EVAGAMER win ว่ะ เฮ้ยได้เฉยว่ะ โอ้ยด่านกอนโดล่าครับผมทำ ทำงานบนเสาเอ้ยอย่าจับอย่าจับอย่าจับอ่าอย่าจับ อ่าจับทำไมเอ้ยโดดถีบมีโดดมีโดดถีบเหรอโดดถีบเหรอ เออเออเออเอาเอาดิลงไปดิลงไปเออดีครับสุดยอดครับเราอยู่ตรงนี้ของเราฮะ เยี่ยมครับนอนนอน yeah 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 go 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 yeah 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 อ้าวเฮ้ยเฮ้ยโดดก่อนด้วย อืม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 โอ้ยโอ้ยหมัดมันแรงกว่า ไม่ อุ้ยมันเล่นมันเล่นเก่งมันเล่นเป็นโหดอ่ะมันเล่นเก่งอ่ะ โอ้โหอยู่แถวหน้าเลยครับ อืดเออแล้ววิ่งตกรูทำไมเนี่ย ไม่ รู้สึกว่าของผมจะมันจะดีเลย์กว่าชาวบ้านเขานะ เออตัวหมีเกาะเกาะพื้นน้ำแข็งแน่นเลยครับตัวม่วงนี่ก็พยายามดึงมือออกปล่อยมือนะ ปล่อยมือเออตัวหมีสู้ครับหมีเขียวสู้เออหลับเออไก่หลับไป เอามีการดึงขึ้นมาครับยังไงโอ้โหหลับครับหลับอีกรอบหนึ่งยกยกโยน จะบอกว่าเกมนี้มันมีทั้งกระโดดเตะกระโดดมงนะฮะกระโดดจับโอ้โหเยอะแยะมากมายครับแต่ว่าจะบอกว่ามันต้อง ไม่ดีเลยนะแต่ของผมมันดีเลยเหลือเกิน ไม่อย่ายุ่งกับเขา เออ เออ เอ้ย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 อะไรเล่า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 โดนต่อยอืมเออ หลับ เฮ้ยอ่ะจับสองคนเลยอ่ะไม่ไม่ยอมเออหลับไปเออไม่ยอมเออ โอ้ยโอ้ยตัวมันก็ต้องมุมฮะตัวมันก็ต้องมุมฮะ โอ้ยโดนนักมวยปั้มนักมวยปั้มยังไงโดนหิ้วหัวไปแล้วเอาต่างคนต่างจับ โอ้ โอ้โดนเตะลงไหมลงเตะลงไหมโดนยกมาแล้วยกทุ่มไป เออชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนโอ้ตัวเม็กซิโกครับโอ้หมวกหลุดแล้วตอนนี้ โอ้หลับครับโอ้โดนจับยกนะอีกคนนึงเฮ้ยโอ้ตื่นมาครับตื่นครับสู้ครับโอ้สองคนนี้ เออหลับ <laughs> เยี่ยม โอ้ยเขาชนะไปครับสี่ดาว ไม่ไหวว่ะ เขาเก่งจริงนะคนนี้ ผมก็อยากจะลองแบบว่าเก่งๆกับเขาบ้างอ่ะ ผมแต่ต้องฝึกเป็น local ไว้ นี่เดี๋ยวเราลองฝึกเป็น local ฮะคนเดียวด้วยไม่สนใคร นะหนึ่ง win ตัวคนเดียวด้วยฮะโหดจัดโอเคฮะผมจะมาลองฝึกวิชาแบบเขาดูฮะ ยกมือขึ้นนะ วิ่ง วิ่ง โอ้ เฮ้ยมันมันมันบันไดอยู่เออต่อต่อให้มันล้มฮะ อ่า ต้องกดเอ่อกระโดดค้างมันจะวิ่งเสร็จแล้วก็กดกระโดดที่อึดโดด เออ มันชูแขนสองข้างไงวะ อืด อืดอ่า มันกระโดดจับอย่างนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะลงเองจะลงเองจะลงเองอ่าใจเย็นนะครับ กระโดดมงนี่กระโดดทิป นี่อืดวิ่งไปอืด เอือ อืด โดดถีบนี่โอ้โหวิ่งอ่าเป็นงานเป็นงานอืดวิ่งไปวิ่งไปกระโดดมงนี่นี่โคตรโหดโหดโหด วิ่งไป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 กระโดด กระโดดต่อยอ่า ไม้กระดานโดดโดดขึ้นครับอึด อึดอ่ายกยกทิ้งไปยกทิ้งไป เดี๋ยวลองลองดูฮะว่าเราจะกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นได้ไหม อึดเออเกาะได้ครับเออ เออ เออเอาขึ้นไปเอาขึ้นไป เออขึ้นไปขึ้นไป อ่า อ่าสุดยอดฮะสุดยอด อ่าสุดยอดอ่าสุดยอดอ่าสุดยอด อืม เออเออขึ้นไป ขึ้นไป เออขึ้นไป อือขึ้นไป อืม ก็โอเคนะ ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับก็เป็นการฝึกมาเล่นไว้ซ้อมเล่นกับพวกแป้งฮะโอ้โหรับรองฮะรับรองมันแน่นอนคราวต่อไปแป้งเจอผมกระโดดถีบแน่นอนนะแต่ไม่เจอผมกระโดดหมกแน่นอนโหดมากคราวนี้อ่ามาแล้วครับผมบ๊ายบายครับเจอกันในคลิปหน้าครับผม